สบายดีป้าลุง สบายดี FC ทุกๆท่าน ພົບພໍ້ກັບຊ່ອງຂອງบ่าวต้าอีกแล้วเนาะ มื้อนี้ให้พากันไปไส ยังบ่ฮู้เลย สิพากันไปทางใดน้อ สี่หนุ่มเฮาเนาะ สี่
รถคันเดียวได้สองจัก
ไป อาสิผ่านทางนาน้องแคนไปเนาะ น้องแคนลงไปกินปลานำกันอยู่นาสาวอำเพิ่น นาน้องอำ เอื้อยอำแหละ บ่าวต้าเอิ้น บ่าวต้าเป็นคนลงเองเนาะป้าลุง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายคลิปซ้ำตอนนั้น มัวแต่ตึกปลาป้าลุงเอ้ย กลางมอง นี่ข้าวน้องแคนสุกต่ำเลยป้าลุง สุกแดงหุ่งมาเลย โอ้ หนุ่มๆ เฮาบ่ฮู้สิพากันไปไสป้าลุงเอ้ย บ่าวโมกับบ่าวแมนน่ะไปก่อนเลย บ่าวโมบ่าวแมนน่ะไปก่อน ทางนี้นำหลัง เส้นทางแห้งแน่ละป้าลุง แดดแจ้แดดแจ้งมาเลย โอ้ แดดกะดอกกะเดี้ย โอ้ ไปยังไงนะ ทางก็มีแต่ขุม โอ้ย สุดยอด บัดฝนตกบัดมืดครึ้ม แดด แดดกะแดดเลี้ยหรอ ไอ้ฝนตกยามกลางคืน ตื่นเช้ามาแดดแจ้งไคอยู่ แดดจนขี้ฝุ่นไงง่องไปเลยบาด ทางก็แห้งแน่ป้าลุง สองหนุ่มทางหน้า มันได้รถงามเด้สองหนุ่ม บ่าวต้ากับบ่าวมิตรบ่มีปัญญาขี่ดอกเนาะ บ่าวมิตร
แม่น แม่น แม่น
สองมือ
สองมือได้
เถียงนาคูโน่ไปเลย สิพากันไปไส
หาผู้สาว
หาผู้สาว สี่หนุ่มพอดีเลย สี่สาว บ่าวโมกับบ่าวแมน สาวนี่ก็ติดตลอด โอ้ย สิไปหาสาวทางใด เกิดเหตุบ่คาดคิด มาพ้ออาจารย์กันเอ้ย มาพ้ออันเอื้อยเพิ่นผู้สองมื้อนะลูกเอ้ย ที่ได้ลูกเป็นฝรั่ง สิไปนี่นะนี่ ถ่าไผ
ถ่าไอ้รถแม่หัวลงมาก่อน ถ่าแล้วมาเอา
นะ ถ่าแล้วมาเอา
ไปไส
ป้าติเดียว
ไปหาผู้สาว
ไปหาผู้สาว ฮะ
ลูกมาหิวนม
เออ มิดมาส่งเอื้อยนะติสะ
ไปไหมมึงอะ มึงผ่านขับรถ
บ่ สิขึ้นไปก่อนนี่ สิขึ้นไปเบิ่ง
ซูมา
แม่เพิ่นมาเอาแล้วป้าลุงเอ้ย เด้ บ่าวต้าสิให้เบิ่ง เด้ แม่มาเอาเลย ตะกี้บ่าวต้าว่าสิไปส่งป้าลุง มาพ้อเอื้อย รถเพิ่นฮั่วแล้ว เพิ่นเมือ แม่เพิ่นเมือก่อนเลย เพิ่นยืนถ่า บ่าวต้าก็เลยว่าสิชวน สิให้น้องนิดกับบ่าวโมบ่าวแม่นไปก่อน ว่าสิมาส่งเอื้อย แต่ว่าเพิ่นว่าบ่เป็นหยัง แม่มาแล้วเพิ่นว่า ก็เลยบ่ได้มาส่งซ้ำป้าลุงเอ้ย เดินทางคือเก่า ป๊าด พ่อใหญ่น้องแคนเกี่ยวข้าว โอ้ พ่อใหญ่ของน้องแคน โอ้ แม่นเบิดทางนั้น สิได้กินข้าวใหม่แคนนี่เนาะ เดินทางต่อป้าลุง สิฮอดไสน้อ เถียงนาไผน้อนี่ วางเทิง วางเทิง จี้หนุ่มพามาแวะเถียงนาป้าลุงเอ้ย
มีผู้สาวอยู่ในเถียงนา
มีผู้สาวได้นี่ หนุ่มๆพาแวะ แวะอย่างเดียวป้าลุงเอ้ย น้องนิด น้องมิดมาเบิ่งหมากกะทันว่าหั่นน่ะ บ่มีบ่ เจ้าเบิดแล้วบ่จัก
ฮ่า
เขา
มาเอาแล้ว
เขามาเอาเลย
ห้อยรถเขาเจ้ามานี่ หมากเดียวแม่งๆ
โอ้โห
นี่ พากันมาเลย ผิดหวัง
ผิดหวัง
ผิดหวังเลยป้าลุงเอ้ย ว่าสิมาเอากะทันมื้อก่อน น้องนิด น้องมิดมาเอา นั่นนี่ ก็เลยมาเบิดคักแล้วป้าลุงเอ้ย เหลือแต่ดอก กะทันก็ได้ รอถ่ามันเป็นใหม่ป้าลุงเอ้ย
ยืนถ่ามันเป็นใหม่
ยืนถ่ามันเป็น มันก็เจ็บแล้วขนาดนั้น รถดี บ่แม่น สิเอาหยังปาดบาดนี้
วิน่าปาดได้
มีแนวปาด ทุบเลย ทุบใส่ข้างเถียง
ก็แล้วบ่สิมีหลายหน่วย
หมากเดียว มื้อได้มาแต่ในเมืองมื้อน่ะ
ต้องซื้อเนาะ
มาผิดหวังป้าลุง ว่าสิมาเอาหมากเคาะ
มันเหี่ยวซะบัดนี้
สุดท้ายได้กินหมากม่วงแทน หมากม่วงก็ลืมถือแนวปาดมา นี่ นี่ มาตีเขานี่ ตีเขาเหลี่ยม สาวก็บ่มา
มาแล้ว
แม่น
มีแต่ปากซองพุ้นเด้อ เต็ม
แม่น ให้น้องมิดปาด หาวิธีปาดลองเบิ่งดู
บ่มีปาด หักเอาเลย โอ้
ปาดโธ่ ยังบ่ทันเข้าแก่นไว้น่าดโธ่
ะ ป
หมากม่วงนะ หักเคิ่ง หักเคิ่ง
แต่ละเหลี่ยมนะ
ยังบ่ทันเข้าแก่นหมากม่วงนะ
เหลี่ยมก็เหลี่ยมติ หมากมันเหี่ยว
หมากมันเหี่ยว
เจ้าสิเหลี่ยมส่ำใด
เด้ ได้เลย
อันนี้มานี่ อันนั้นมัน
ใบมัน
ใบมันคือกันว่าหมา เออ มันบ่มี
หมากม่วงป้าลุง ส้มๆ จวดๆ ไปเลย แกะเบิดสองเลย
โอ้ย
รสดีฮะ อะไรบ่แม่นรสดี
รสดี
บ่เฮ็ดจักเทื่อ
มาเอากะทัน แต่ผิดหวังอย่างใหญ่หลวง ก็เลยได้กินหมากม่วงแทนป้าลุง ก็ยาเรากินกับแบบวินเทจไปเลย แบบบรรยากาศสุดยอด สุดยอด
แดดฮ้อนขนาด
แม่น แดดฮ้อนขนาด
บรรยากาศแดดฮ้อนเลยเนาะ
บ่ลม
แซ่บบ่ ส้มบ่
ธรรมดา
อื้อหือ อื้อหือ น้องมิดกัดเลย
ขนาดเหี่ยวยังสุกเนาะ
แม่น
เหี่ยวปานนี้ยัง
หมากม่วงเนี่ยเหี่ยว พอดีเนื้อมัน มันบ่กรอบ ได้มาสองสามมื้อใส่ตู้เย็นไว้ ส้มหมากม่วง ส้มหมากม่วงป้าลุง อื้อหือ สุดท้ายของเฮา อื้อหือ สี่หนุ่มมาเอากะทัน ผิดหวังซ้ำลุงบอยเอ้ย บ่ได้กินหมากกะทันซ้ำ <laughs> ได้กินหมากม่วงแทน หมากม่วงก็ใส่เบาะรถไว้แต่เช้าพู้น
หมากสามสา
จีกออกเชิงกว้างเนาะ
หาคำถาม
หมากสามสามันอยู่ทางดำพู้นแหละ
หมากสามสาบ่มี
อื้อหือ รสดีนะ อื้อหือ จ้ำ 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 จ้ำ
อุ้ย ยังมันจังเบิด
จวดจวด มาเนาะ
ซองเท่าใด
สองซอง 10 บาท
สามช่องจะได้ช่อง 10 บาท
ช่องละ 3 บาท เออ
ช่อง 3 บาท
ช่องละ 5 บาท
5 บาท เฮ้ย หัวคามหัว หัวคามเหรอ
ปาดโธ่ โคตรไกล
ไปทางไหนต่อเฮาบาดนี้
ยังบ่ฮู้เลย
เขาเว้ย หลังรถเนี่ย
นี่ใช่ แม่นแล้วฮะ มีแล้วฮะ
ตรวจสอบดู
ไปไหม บ่าวต้าไปหาสมัครเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวซอยผู้สาวบ่
แม่น ผู้สาวเกี่ยว คนเกี่ยวข้าวหลายหั่นน่ะ
เฮ้
เนี่ยมันอยู่ทางหลังบ่
โอ้ ไปเบิ่งเบิ่ง
เลยกล้องไปผมบ่เสือ
ผู้สาวเกี่ยวข้าวปะลุง
มาเกี่ยวข้าวซอยบ่ผู้สาว
อื้อหือ
กี่ดื้อเนี่ย
เขาเจ้าเกี่ยวข้าวแล้วทางเฮานั่นยัง ข้าวหากะซ้ำนี่ปะลุงเอ้ย เด่น
เดี๋ยวตลาดมาบัดห้องเขาว่าลิง
ตะกี้อันใด โอ้ สุดยอดแสงเนาะ
เฮ็ดตลาด
เฮ็ดตลาดแล้วอยู่ทางห้องใส่ในเที่ยง
โอ้ บ่าวโม บ่าวโมเผาอดีตเจ้าของบ่ลุงเอ้ย แม่น
ไป
แม่น
เอาไปเลยหมอ
ให้ไปต่อไสบัดนี้ ยังบ่ฮู้ หาผู้สาวอย่างเดียว มานี่ก็เลยขอลาคลิปแล้วปะลุง คลิปหน้าพบกันใหม่ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องบ่าวต้าแหน่เด้อ
ติดตามช่องน้องมิตรเด้อป้าลุง
ฝากกดติดตามช่องบ่าวโมเด้อพี่น้อง
สบายดี